ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Drive วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์แฮชแบ็กสุดฮิตอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนเฝ้ารอการกลับมาของมันในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Maruti Suzuki Swift รุ่นปีล่าสุดที่มาพร้อมกับการปรับดีไซน์ใหม่ ฟีเจอร์ใหม่และเทคโนโลยีที่ยกระดับจากเดิมแบบเห็นได้ชัด แม้ชื่อ Maruti จะฟังดูคุ้นเคยสำหรับใครที่รู้จักตลาดรถในอินเดีย แต่ในประเทศไทยชื่อ Suzuki Swift ก็ถือว่าเป็นรถที่ได้รับความนิยมมายาวนาน โดยเฉพาะในกลุ่มคนเมืองคนวัยรุ่นและคนที่ชอบรถขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย สวิฟต์รุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบให้ดูทันสมัยมากขึ้น มีการปรับรูปลักษณ์ภายนอกเล็กน้อยแต่ให้ความรู้สึกแตกต่างชัดเจน เริ่มจากไฟหน้าเลดที่ออกแบบใหม่มีความโฉบเฉี่ยวสปอร์ตมากขึ้น มาพร้อมกับไฟ Daylight ดีไซน์ใหม่ที่ดูกระชับและคมชัด กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่มีลายรังผึ้งสีดำตัดกับขอบโครเมียมที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ในด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่คมชัดทำให้ดูมีมิติมากขึ้น มือจับประตูด้านหลังที่เคยอยู่บริเวณเสาซีถูกย้ายมาไว้ที่ตำแหน่งมาตรฐาน เพิ่มความลงตัวในการใช้งานล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดกระทัดรัดเข้ากับตัวรถอย่างลงตัว เสริมความคล่องตัวในการขับขี่ ด้านท้ายของรถมีการปรับไฟท้ายให้เป็นแบบเลดลายใหม่เพิ่มความรู้สึกทันสมัยและโดดเด่นในเวลากลางคืน พร้อมกับกันชนหลังที่ดูบึกบึนขึ้นนิดหน่อย ทำให้สวิฟต์รุ่นใหม่นี้มีความสปอร์ตมากกว่ารุ่นก่อน มาดูกันที่ภายในห้องโดยสารกันบ้าง การตกแต่งภายในของสวิฟต์รุ่นใหม่นี้มีการปรับปรุงให้ดูหรูหราขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเรียบง่ายและใช้งานได้จริง แผงคอนโซลหน้ามีการใช้วัสดุที่ดูมีมิติมากขึ้น มีการใส่ลูกเล่นของพื้นผิวสัมผัสที่แตกต่างกันเพื่อเพิ่มความน่าสนใจ หน้าจออินโฟเทนเมนต์ตรงกลางขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างสมบูรณ์ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน สาม ก้านทรงสปอร์ตสามารถควบคุมเครื่องเสียง โทรศัพท์และระบบ Cruise Control ได้อย่างสะดวก เบาะนั่งด้านหน้ามีความกระชับรองรับสรีระได้ดี ส่วนเบาะหลังมีพื้นที่วางขาและศีรษะที่เหมาะสมสำหรับการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางระยะสั้น ห้องโดยสารยังใส่ใจในเรื่องของพื้นที่จัดเก็บของทั้งคอนโซลกลาง ช่องเก็บของประตูช่องเก็บแก้วน้ำมีให้ใช้งานอย่างพอดีไม่มากไม่น้อย บรรยากาศโดยรวมของห้องโดยสารนั้นให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่มีความทันสมัยไม่แพ้รถรุ่นที่ราคาสูงกว่า ในด้านของขุมพลังสวิฟต์รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาดเล็กที่เน้นประหยัดน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อม มีอัตราเร่งที่เหมาะสมกับการใช้งานในเมือง การตอบสนองของเครื่องยนต์มีความนุ่มนวลและต่อเนื่องแม้จะไม่ได้แรงมากแต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบส่งกำลังที่ใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองได้รวดเร็วและประหยัดเชื้อเพลิง การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหลและไม่มีอาการสะดุดให้เห็นในช่วงเร่งแซง พวงมาลัยของสวิฟต์มีน้ำหนักเบาเหมาะกับการขับขี่ในเมือง และให้ความแม่นยำพอสมควรเมื่อขับด้วยความเร็ว การเลี้ยวในพื้นที่แคบหรือจอดรถทำได้อย่างง่ายดาย ช่วงล่างของรถถือว่าเซตมาได้ลงตัวระหว่างความนุ่มนวลและความกระชับ การซับแรงกระแทกจากถนนครุขระในเมืองทำได้ดีในระดับหนึ่ง ในขณะเดียวกันเมื่อขับบนถนนโล่งหรือความเร็วสูงก็ยังคงความมั่นคงได้ดี ด้านระบบความปลอดภัย สวิฟต์ใส่ใจเรื่องนี้มากขึ้นโดยใส่ระบบช่วยเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี มาให้เป็นมาตรฐานระบบควบคุมการทรงตัว อี เอส พี และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันก็มีมาให้เช่นกัน ในบางรุ่นยังมีถุงลมนิรภัยมากกว่า สอง ตำแหน่ง เสริมความมั่นใจในการเดินทาง นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า และระบบช่วยเบรกอัตโนมัติซึ่งถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าประทับใจสำหรับรถในกลุ่มนี้ จุดเด่นที่ยังคงเป็นจุดแข็งของ Swift คือความประหยัดน้ำมันด้วยน้ำหนักตัวที่เบาและเครื่องยนต์ที่ถูกพัฒนาให้มีประสิทธิภาพสูง Swift จึงสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้อย่างน่าพอใจ และยังมีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่ไม่สูง อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้หลายคนชื่นชอบ Swift ก็คือดีไซน์ที่มีความเฉพาะตัวมีความเป็นสปอร์ตเล็กๆ ที่ไม่เหมือนใครเหมาะกับคนที่อยากได้รถที่ดูสนุก ขับง่ายและมีบุคลิกที่แตกต่าง ถ้ามองในแง่ของความคุ้มค่า Swift รุ่นใหม่นี้ถือว่าตอบโจทย์สำหรับใครที่มองหารถยนต์คันแรก หรือรถสำหรับใช้งานในเมืองที่ขับง่าย จอดง่ายและไม่กินน้ำมันฟีเจอร์ต่างๆที่ให้มาก็เกินกว่าที่คาดหวังจากรถไซส์เล็ก อย่างไรก็ตาม ข้อสังเกตเล็กน้อยที่อาจจะต้องทำใจก็คือ ความเงียบภายในห้องโดยสารอาจไม่เทียบเท่ากับรถยนต์ระดับสูงกว่านี้ เสียงจากถนนอาจเล็ดลอดเข้ามาในระดับที่พอรู้สึกได้เมื่อวิ่งที่ความเร็วสูง แต่ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้สำหรับรถไซส์นี้ สรุปแล้ว Swift รุ่นใหม่จาก Maruti Suzuki เป็นรถที่ถูกออกแบบมาสำหรับคนรุ่นใหม่หรือคนเมืองที่ต้องการความคล่องตัวในการเดินทาง พร้อมความประหยัดที่เป็นเลิศฟีเจอร์ที่ให้มาถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริง และยังมีดีไซน์ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร สำหรับใครที่กำลังมองหารถเล็กๆที่ไม่ธรรมดา สวิฟท์ รุ่นนี้อาจเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้ใครในกลุ่มเดียวกัน ด้วยราคาที่เอื้อมถึงและภาพลักษณ์ที่สดใหม่ ทั้งหมดนี้คือรีวิวแบบละเอียดของ Maruti Suzuki Swift จาก Drive ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่รุ่นต่อไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า